ส่วนที่จังหวัดสตูลค่ะสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสตูลจัดอบรมหลักสูตรทักษะการผสมเครื่องดื่มสาขาบาร์เทนเดอร์มืออาชีพระดับหนึ่งเพื่อเพิ่มศักยภาพฝีมือและพัฒนาสมรรถนะแรงงานด้านการท่องเที่ยวค่ะ ที่วิทยาลัยเทคนิคสตูลอำเภอเมืองจังหวัดสตูลสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจัดอบรมโครงการส่งเสริมและทักษะฝีมือแรงงานเพื่อสร้างอาชีพเพิ่มรายได้เพิ่มศักยภาพฝีมือและพัฒนาสมรรถนะแรงงานด้านการท่องเที่ยวหลักสูตรทักษะการผสมเครื่องดื่มสาขาบาร์เทนเดอร์มืออาชีพระดับหนึ่งโดยมีนาง ขออภัยค่ะโดยมีนายจิตดิลกสวยศูนย์วิทยากรผู้ผ่านทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสาขาพนักงานพนักงานผสมเครื่องดื่มระดับหนึ่งเจ้าหน้าที่จากส่วนราชการนักศึกษาสาขาวิชาการโรงแรมวิทยาลัยเทคนิคสตูลที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถนะครับมาถ่ายทอดประสบการณ์ในเรื่องของเครื่องดื่มรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตระหนักนะครับในการสร้างคุณค่าในการบริการอาหารและเครื่องดื่มการผสมเครื่องดื่มรูปแบบต่างๆการผสมรูปเครื่องดื่มนะครับในรูปแบบค็อกเทลและม็อกเทลเพื่อเพิ่มศักยภาพของนักศึกษาในการพัฒนาและต่อยอดในการสอดคล้องกับความต้องการของตลาดเนื่องจากปัจจุบันนะครับอาชีพบาร์เทนเดอร์เป็นอาชีพที่ขาดแคลนจำนวนมากทำให้สร้างรายได้และขยายโอกาสการค้าได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ